โอเค
ขโมยไทยเหรอยังไม่ทันได้
นะครับเราก็จะแพ็คแบบนี้นะครับ
ขวนเสือ
อันนี้ช่องแข็งจะเอาเข้ากรุงเทพนะครับ อันนี้ขนมไข่นก
เอาตัวแข็งออกมาแข็งออกมาตัวนี้ออกลงไป
ฮะ
สลับกัน
เดี๋ยวเราจะลงนวดในในในโต๊ะนะครับ เราจะนวดนะครับประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ ประมาณนี้นะครับ หรือจนแป้งเนียนนะครับ เดี๋ยวเราจะ นวดในโต๊ะนะครับ มาดูวิธีนวดกันนะครับ นวดซาลาเปา นึ่งนะครับ เราจะต้องนวด แบบนี้นะครับถึงจะ เร็วนะครับ เนียนเร็วนะครับ ให้เรานวดแบบนี้นะครับ โต๊ะก็จะรกสักหน่อย ให้เรานวดแบบนี้นะครับ นวดจนแป้งเขาเนียนนะครับ เดี๋ยวจะจับเวลาดูว่าจะกี่นาทีนะครับ ให้นวดแบบนี้นะครับ ให้สังเกตแป้งนะครับแป้งที่ได้เนี่ยนะครับ เกือบติดมือแต่ไม่ติดมือนะครับ นวดไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะไม่ติดมือเองนะครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดแป้งแข็งเกินนะครับ พอเราไป ไปนึ่งหรือไปพักแป้งไว้ก่อนนึ่งนะครับ เขาก็จะไม่ค่อยฟูนะครับ แล้วแป้งออกมาก็จะไม่ เหนียวนุ่มนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ ให้เราสังเกตนะครับ ว่าแป้งที่เรานวดเนี่ยมีความอ่อนมีความแข็งขนาดไหนนะครับ ให้สังเกตก็คือว่าเกือบติดมือแต่ไม่ติดมือนะครับ นี่นะครับ มันติดมือแบบนี้นะครับ ก็พอเรานวดไปแล้วมันก็จะไม่ติดมือนะครับ ถ้าแป้งเราได้นะครับ นะครับ ให้นวดแบบนี้นะครับ ให้ทำแบบนี้นะครับ การนวด เขาจะเนียนเร็วนะครับ แล้วก็ฟูดีนะครับ แป้งแล้วก็จะเหนียวนุ่มนะครับ การนวดนะครับ ใส่ในโต๊ะแบบนี้นะครับ นวดไปเรื่อยๆนะครับ น่าจะประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ถึง สามสิบ นาทีก็แล้วแต่เรานะครับ แล้วแต่เรานวดอีกนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ การนวดซาลาเปานึ่ง นะครับ แป้งก็จะเริ่มไม่ติดมือนะครับ นี่นะครับ แป้งก็เริ่มจะเนียนขึ้นเนียนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะไม่ติดมือนะครับ ให้เรานวดไปแบบนี้นะครับ ไม่ต้องหยุดนะครับ จนกว่าจะ ได้ ถ้าแป้งแข็งเกินไม่ได้นะครับ ถ้าแป้งแข็งนะครับ เราก็ใส่ ถ้ามัน ถ้ามันแข็งนะครับ รู้ว่ามันแข็งเราก็ใส่เนยเพิ่มนะครับ รอบหน้าเราก็ ลดแป้ง ตัวลงนะครับ นี่นะครับ แป้งก็เริ่มจะเนียนขึ้นอย่างนี้นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้นะครับ ต้องนวดไปอีก นี่ก็จะได้แล้วนะครับ ก็จะประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ตั้งแต่เราเริ่มผสมแป้ง นวดขั้นตอนที่สองนะครับ เราก็จับเวลาเลยนะครับ ไม่เกิน ยี่สิบ นาทีนะครับ เรานวดต่อเนื่องนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ อย่าเพิ่งใช้เครื่องนะครับ จะอย่าเพิ่งใช้เครื่องนวดนะครับ เพราะว่าเราจะต้องนวดมือก่อนนะครับ ให้เราได้สัมผัสนะครับว่า แป้งนี้มีความอ่อนความนุ่มขนาดไหนนะครับ ก่อนที่เราจะไปซื้อเครื่องมาใช้นะครับ ให้เรานวดมือก่อนนะครับ ให้เราได้สัมผัสก่อนนะครับ นี่นะครับ ให้เนียนแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ แต่ไม่เกิน ยี่สิบห้า นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเราช้าก็จะประมาณ ยี่สิบห้า นะครับ ทีนี้เราจะพักไว้ก่อนนะครับ ประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ แล้วก็จะมาแบ่งนะครับ นี่นะครับ วิธีทำนะครับสำคัญนะครับ แป้งเราจะ อ่อนนุ่มเหนียวนุ่มนะครับ ก็วิธีทำนะครับ นี่นะครับพอได้แล้วนะครับ เราก็จะ ทาด้วย เนยนะครับเนยที่เราเหลือนี่นะครับ เราจะไม่ให้แป้งเขาหน้าแป้งเขาแห้งนะครับ เราก็ทาแบบนี้นะครับ ถ้างั้นหน้าเขาจะแห้งนะครับเราไปพักเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ให้สังเกตนะครับสังเกตแป้งของเรานะครับว่า มีความ เนียนขนาดไหนนะครับ เราก็สังเกตนะครับว่า แป้งเราขนาดนี้นะครับ แป้งเราขนาดนี้นะครับให้สังเกตนะครับเมื่อเราไปไปไปหมักไปพักไว้นะครับประมาณสี่สิบนาทีนะครับพอถึงสี่สิบนาทีนะครับเราแป้งเราจะขึ้นฟูมาขนาดไหนนะครับให้เราสังเกตนะครับ โอเคนะครับเราก็จะ หมักแป้งไว้ก่อนนะครับ รอบนี้ก็สี่สิบนาทีนะครับแล้วก็จะมาแบ่งนะครับโอเคนะครับใช้ผ้าคลุมนะครับ มาดูนะครับแป้งเมื่อเราหมักครบเวลานะครับสี่สิบนาทีนะครับ สังเกตดูนะครับเขาก็จะฟูขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ให้เราสังเกตเอานะครับ แล้วก็จิ้มดูอย่างนี้นะครับ เขาจะไม่ ขึ้น เห็นไหมครับ นี่ถือว่าใช้ได้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาแบ่งนะครับ นี่ก็จะมาแบ่งนะครับลูกละสี่สิบกรัมนะครับหรือห้าสิบกรัมนะครับ ก็จะได้ถ้าสี่สิบสามกรัมก็จะได้ประมาณยี่สิบสองลูกนะครับ นี่ครับ เราจะมาแบ่งนะครับ ลูกละสี่สิบสามกรัมนะครับ นี่นะครับเมื่อเราแบ่งแล้วเราก็จะ ทำแบบนี้นะครับ อย่าทำแน่นนะครับให้ให้ทำแบบไม่ต้องแน่นนะครับทำแบบนี้นะครับ สี่สิบสามกรัม นี่นะครับ ดูนะครับ ไม่ต้องทำแน่นนะครับไม่ต้องทำแรงนะครับ แบบนี้นะครับ ทำเบาๆนะครับไม่ต้องทำแน่น สี่สิบสามกรัม เรียนนิดนึงสี่สิบสามกรัม
ใส่ตัวทองมั้งนะ
เดี๋ยวนิดนึง เราจะพักไว้ประมาณสิบห้านาที แล้วค่อยมา รีดทำแผ่น แค่มันกลมเฉยๆ พักพักไว้ประมาณสิบห้านาที ได้กี่ลูก ลักษณะของแป้งจะต้องเบานะครับเราจับดูนี่ เรารู้สึกว่าแป้งมันจะเบาๆ นับได้กี่ลูก
นวดตอนแป้งมันอันนี้เย็นบอก
มาไปดูดิ นี่นะครับ เมื่อเรา ปั้นเรียบร้อยนะครับเราก็จะใส่ แบบนี้นะครับประมาณสิบห้านาทีนะครับเราก็จะมาทำแผ่นนะครับ นะครับเมื่อเรา พักครบเวลานะครับสิบห้านาทีนะครับทีนี้เราก็จะมาทำแผ่นนะครับ เราจะมาทำแผ่นนะครับ เรารีด เอา จะห่อสวยไม่สวยก็ขึ้นอยู่กับ
เนี่ยนะเป็นรูแล้วนะ
จะห่อสวยไม่สวย ก็ขึ้นอยู่กับ เราเอง เราต้องทำเร็วๆหน่อยเพราะว่าแป้งมันจะแห้ง มาดูนะครับอันนี้ก่อนที่เราจะนำไปนึ่งนะครับเราจะนึ่งประมาณสิบนาทีนะครับ อันนี้ก่อนจะเราไปนึ่งนะครับ นี่นะครับเมื่อเรานึ่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ จะสวยไม่สวยก็ขึ้นอยู่กับเรา ห่อนะครับ อันนี้กำลังฝึก น้องเขาห่อนะครับ เอาแพ็คซาลาเปาแล้วตอนนี้แพ็คซาลาเปาส่งแล้ว ทำเสร็จก็แพ็คเลย ได้ไหม <laughs> เครื่องเครื่องซีนี่ไม่ได้เรื่องเลยนะ
โอ้ยขาดเลย
นั่น กดแรงไปไหม
จุด